สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ วันนี้มาบุกบ้านเพื่อนนะครับ มาตามหาใครบางคนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ อ๋อ นี่เสื้อแดงนี่ครับ เห็นแล้ว รูปร่างสูงโปร่งนะครับ รูปหล่อนะครับ มาเจอแล้วครับ
อ้าว สวัสดีครับ ช่างเดี่ยวครับ
อ๋อ สวัสดีครับ มาอยู่นี่เองครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ทำไมเราได้มาพบมาพ้อกันเลยเนาะ
พอดีผมมาถ่ายนี่ครับ บ้านสวยนะครับ
ไปไหนมาไหนครับ ช่างเดี่ยวครับ
มานี่แหละครับ ก็จะห่างจากบ้านผมประมาณ 200 เมตรนะครับนะ บ้านผมครับ ช่างอัสดงทำอะไรครับ
ทำรั้วครับ
ทำรั้วเนาะ ทำรั้วเนาะครับเนาะ รั้ว เขาเรียกว่ารั้วอะไรครับแบบนี้ครับ
รั้วเสาใหญ่ครับ
เสาใหญ่บ่ อ๋อ ทำเป็นบ่ครับ
ครับ ทำเป็นหมดนี่เลยครับ
หมดนี่บ่ครับ
ของอัสดงนี่ครับ
อ๋อ นี่แหละครับ มาทำกี่วันแล้วครับนี่ครับ
มาทำได้ 1 อาทิตย์แล้วครับ
1 อาทิตย์แล้วบ่ครับ เอ้า เมื่อวานซืนเห็นอยู่บ้านห้วยหวดนะครับ บ้านห้วยหวดยังไม่ได้ไปทำอีกเนาะ
ยังไม่ได้ไปครับ เพราะว่าของยังไม่เข้า
อ๋อ กระเบื้องยังไม่เข้าเนาะ
ครับ ของยังไม่เข้า
อ๋อ
เข้าแล้วก็มาทำที่นี่
เมื่อคืนไปไหนนะครับ เมื่อคืน
เมื่อคืนไปทำบุญครับ
ทำบุญบ่ครับ
ทำบุญ ทำโรงทานครับ
ทำโรงทานนะครับ อ๋อ ไปใครครับ
ไปกับแฟนครับ
แฟนคนไหนครับ
แฟนคนที่หนึ่งครับ
คนที่หนึ่งบ่ อ้าว มีหลายคนบ่ครับ คือว่ามีคนที่หนึ่ง นี่นะครับ กำลังก้มๆ เงยๆ นี่ ทำแบบอย่างประณีตเลยนะครับ อ๋อ ต้องก่อแบบนี้ด้วยบ่ครับ
ครับ
ก่อแล้วเทลงบ่ หรือยังไง หรือเทก่อนก่อครับ
ข้างในเป็นโป่งหมดเลยครับ
โป่งหมดบ่ครับ
ครับ ข้างใน
ตัวนั้นก็โป่งบ่ครับ
โป่งครับ
ตัวที่มีเหล็กเลยไหมครับ
ตัวที่มีเหล็กนั้นเราเทครับ เทเป็นเสาเลย
เทเป็นเสาเลยเนาะ อ๋อ เมื่อคืนคนเยอะไหมครับ ไปทำโรงทาน
เมื่อคืนไม่เยอะครับ คน100 กว่าคนนี่แหละ
100 กว่าคน เอาอะไรไปทำครับโรงทานครับ
มีน้ำเต้าหู้แล้วก็ขนมดอกบัว สองอย่าง
สองอย่างวะเนาะ
ครับ
หมดเนาะครับ
หมดครับ
หมดเกลี้ยงแอบแซบเลยเนาะ
ครับ
อ๋อวันนี้มาทำงาน
ขายดิบขายดี
แล้วมีโครงการจะไปทำโรงทานที่ไหนต่อครับ
ถ้าได้ยินว่าทำบุญที่ไหนเราก็ไปครับ
อ๋อ ไป
เพราะสายบุญอยู่แล้ว
กับแม่บ้านเนาะ
ครับ
ชอบทำบุญมากใช่ไหมครับ
ครับ
พรุ่งนี้ทำบุญไหมครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ทำที่ไหนครับ
วันที่16ครับ
โอ้ สงสัยครับ
ตัว
นี้ถ้าถูกลอตเตอรี่จะทำบุญครับ
ไม่ถูกเหรอครับ
ไม่ถูกก็ทำไปอย่างเก่านั่นแหละครับ
อ๋อทำก็ทำเหมือนเดิมเนาะ
เราไม่ได้หวังอะไรมาก ครับ
ครับ
ไม่ได้หวังอะไรมากมาย
ไม่หวังอะไรมากมายเนาะ
ครับ
ก็เป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วทั้งครอบครัวเนาะ
ครับ
อ๋อจะได้เสริมบารมี
ครับ
เนาะครับเนาะ
บุญนี้ใครทำก็ได้ครับ
เป็นไง อ๋อใครทำก็ได้เนาะ
ไม่ยาก ครับ
นะครับ นี่ก็คือช่างอัสดงนะครับ ช่างใหญ่ทำได้ทุกอย่าง รู้เรื่องทุกอย่าง <laughs> ยกเว้นรู้ไม่รู้เรื่องตัวเองครับ ปกปิดเสมอครับ ช่างอัสดงนะครับ โดดแบบตีลังกาเลยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
เป็นไรครับ
กลัวเจ็บ
กลัวเจ็บเนาะโอ้แบบนี้ก็กลัวเจ็บเนาะ
ลูกพี่ใหญ่เที่ยงทำมาพอดี
ลูกพี่เที่ยงธรรมมาเนาะ
เที่ยงพอดี
นี่ก็ลูกน้องเที่ยงธรรมนะครับเนี่ยลูกน้องคนใหม่เที่ยงธรรมเนี่ยเท่เท่ต้องมาก่อนความเท่นะ
เอาไปค่ะ
นี่ครับ น้องมิวนะครับ มาฝึกงานต้องอายุน้อยๆแบบนี้แหละครับ โตขึ้นจะได้มีอาชีพนะครับ
เรามาดูวิธีการตัดอิฐนะครับ
มาดูวิธีการตัดอิฐนะครับ จากช่างอัสดงนะครับ
เราไม่มีลูกหมู
ใช้อะไรใช้มือใช้มือใช้มือไหมโอ้ผ่าครึ่งเลยมั้งครับ
ค่ะคือเพราะเราไม่มีลูกหมูเพราะอยู่ในกลางป่า
ลูกหมูมันเอามาด้วยได้ยินเขาว่าเอาลูกหมูมาด้วยแต่มันวิ่งหนีก่อนมันบ่ครับ
มันไม่มีไฟครับ
ไม่มีไฟอ๋อ
ถ้าไม่มีไฟเราก็ต้องทำอย่างนี้
นั่นเอาระดับอยู่เหรอ
ครับ
เอาแล้วบอก
เอาไปแล้ว
เออก็เวลาสื่อห้าวมันไม่ได้กันนะ
ช่างใหญ่ก็มาแล้วครับ มืดมาเลยครับ พร้อมกับแมสสีชมพู
ไม่ตะกอบหรอกพี่ไม่ละฝีมือมีถึงบ่
เลิศนะปูนหมดแล้ว
บ่นานแล้วแต่ว่า
ก้อนในโดยเช้า
พี่ได้เทร่างแต่พูดมันมือเขาเปิดโรงเรียนนะมันนั่น ที่ล่างแต่
เรามาดูวิธีการทำผ่าอิฐครึ่งนะครับ ผู้ที่ชำนาญเท่านั้นที่จะทำได้
ถ้ามันไม่แตก
โอ้โห สวยสวยครับ สวยมากเลยครับ
ให้มันทึ่งก่อนนะ
มีช่างอัสดงคนเดียวที่ทำได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็วางเข้าไปนะครับ ไหนไหนไหนวางใหม่ดิครับ เอาวางใหม่ดิครับ แล้วก็ค่อยๆขยอยขยอยขึ้นนะครับ นี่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 ครับ ขาสั้นไปหน่อยนะครับ ปึ๊บน่าพอดีไหม
พอดีครับ
โอ้ เหมือนกับวัดไว้เลยเนาะ ไม่ได้วัดบ่เมื่อกี้นี่
ไม่ได้วัดครับ
ป๊าดคือฝีมือแท้ครับ
มันพอดี
โอ้เก่งไม่มีใครฮาวเลยนี่เนาะ สุดยอดเลย สุดยอด สุดยอด
อันระดับน้ำเลยเหรอบาดนี่บ่
ยังยังยัง
ฮะ
ยัง
แม่นบ่
ครับ คร่าวๆซื่อๆ เพราะยังสิได้จับเหลี่ยมนี้
มันกัดละถึงบ่
ถึง ถึง
แม่นคักแล้วนะว่าบ่ถึงไหน
ถึงมัน 70 เกือบ 70
บ่ มัน ย่านอันนี้มันลงอะนะ ระดับน้ำมันนะ อันนั้น ย่าน
นี่
ย่านทางต่ำอะนะ
ลูกพี่มาก็ลูกพี่ก็
นี่แม่นอันนั้นเนาะ มันเลยเพิ่มขึ้นเป็นก้อน เบิ่งวัดอีกทีนึง
อ่ะ ติแล้ว
วัดเสีย 70 เสียได้อยู่ แต่มันอันความสูงอัน ย่านอันคาดมันค่อยลงตรงนี้ ย่านมันเด้
โป้เหลี่ยมหลังอยู่แล้ว
มันค่อยนี่หมายความว่าไงครับ
อ๋อ มันต่ำอะนะ
อ๋อ มันต่ำลง มันเงี่ยง มันเอียงไงเนาะอ๋อ
มันมี เขาสิเอา
คำตะเวนคำค่อยนี่ก็หมายความว่าไง ตกเลยบ่ครับ
เออ คำค่อย
โอ้ ครับ ช่างอัสดงนี่ฝีมืออยู่แล้วแม่นบ่ ช่างอัสดง
เอาตัว
บ่ต้องห่วงแม่นบ่ครับ
ครับ เวลาเราจับเหลี่ยมมันจะเป็นอันเดียวกันหมดเลย
อ๋อ
เราไม่รู้
อ๋อ ครับเนาะ
หมุนเสาตัวนี้
คำนวณไว้ล่วงหน้าแล้วแม่นบ่ครับ
ครับ คำนวณไว้ ทำอะไรก็ต้องคำนวณ
คือสุดยอดเลยนะครับเนาะ
ทุกอย่างครับ ถ้าไม่
อันตอนเที่ยงนี่เบิ่งลักษณะแล้วคือสิลักหมากหุ่งเขาแถวนี้แหละ มื้อตำกินเนาะ
ครับ บ่ได้ลักได้ครับ
เพิ่นให้เอาเลยแม่นบ่ มันหลายโพดเนาะ
เลยมันหลาย
โอ้ มะละกอครับ มะละกอทั้งนั้นเลยครับ
เอา ไป
ขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่างเดี่ยวนะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้ว ก็ขอให้ท่าน
ให้ช่างอัสดงด้วยนะครับ
อย่าลืม ช่างอัสดงชาแนลนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ